สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR TALk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ อาชีพที่ผมทำอยู่เนี่ยก็เราอาจจะเรียกว่าเป็น HR เป็นหลักนะครับ คือทำในสายงานของ Human Resource Management ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยนะครับ ด้วยอาชีพนี้มันจะมีโอกาสได้เข้าไปรับทราบ สภาพปัญหา สภาพแวดล้อมต่างๆขององค์กรในการบริหารทรัพยากรบุคคล มีโอกาสได้เข้าไปวางระบบ HR ให้กับธุรกิจทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก แล้วก็มีอยู่หลายองค์กรนะครับที่มีปัญหาทางด้าน HR เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็รุนแรงมากๆเลยนะครับ โดยที่เราเข้าไปปุ๊บเรายอมรับเลยว่าปัญหาเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ในเร็ววัน มันต้องอาศัยเวลา สิ่งที่ผมมักจะสงสัยเสมอคือ เอ๊ะ ทำไมผู้บริหารถึงปล่อยให้มันเป็นปัญหาใหญ่ได้ขนาดนี้ทำไมไม่จับสัญญาณก่อนล่วงหน้าแล้วเราก็ค่อยๆแก้ไปหรือค่อยๆปรับหรือแก้มันขณะที่ปัญหามันยังไม่ใหญ่โตขนาดนี้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็มาคาดหวังให้คนภายนอกก็คือที่ปรึกษาเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาที่มัน ลุกลามใหญ่โตแล้วมันคาราคาซังมันสะสมกันมานานกว่า 5-6 ปีแล้วเนี่ย แก้ให้ได้ภายใน 3 เดือนอย่างเงี้ยท่านผู้ฟังคิดว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นไปได้ยากมากภายในระยะเวลาจำกัดแต่ปัญหามันถูกสะสมมาเป็นปีๆนะครับ ดังนั้นเวลาแก้เนี่ยบางครั้งมันต้องใช้เวลาเท่ากันหรือมากกว่าช่วงเวลาของการสะสมปัญหาด้วยซ้ำไป ดังนั้นพอดแคสต์วันนี้ก็เลยอยากจะคุยกับท่านผู้ฟังว่าเวลาเราทำงานอยู่ในองค์กรนะครับ อย่าปล่อย ให้ปัญหาที่บางทีมันดูเล็กๆเนี่ยนะฮะ แล้วช่างมันอะจนกระทั่งมันกลายเป็นปัญหาใหญ่แล้วคราวนี้มันจะแก้ยากมาก เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า HR เองเนี่ยมันไม่ได้ถูกแยกมองเป็นส่วนๆแบบเรานะฮะ หลายๆองค์กรมอง HR แยกกันเป็นส่วนเลยนะครับ สรรหาคัดเลือกก็แยกกันไป พัฒนาก็แยกกันไป ค่าจ้างเงินเดือนก็แยกกันไป โดยที่มองว่าไอ้นี่มันคือหน้าที่ต่างคนต่างทำ แต่ถ้าลองมาลาก flow ดูสิฮะ ลากกระบวนการทั้งหมดของ HR เนี่ยมันแยกส่วนกันไม่ได้เลยมันคือคนคนเดียวกันนี่แหละที่เราหามาตั้งแต่ต้น แล้วมันก็ไอ้คนคนนี้แหละที่เราพัฒนาเขา คนคนนี้แหละที่เราจ่ายค่าจ้างเงินเดือนเขา แล้วมันก็ไอ้คนคนนี้แหละที่พอใจหรือไม่พอใจบริษัท ดังนั้นมันจะแยกเป็นไอ้นี่ไม่ใช่หน้าที่ผมแล้วผมหาคนมาแล้วจบ ถ้าคุณหาคนไม่ดีไอ้กระบวนการที่ตามมาก็ไม่ดีหมดถูกไหมฮะ เราพัฒนาคนไม่ดีทุกอย่างผลงานต่างๆก็ไม่ดีหมด มันต่อเนื่องกันหมดเลย ดังนั้นเวลาเรามองปัญหา HR อยากแนะนำว่าให้มองแบบเป็นองค์รวมจริงๆ อย่าแยกส่วนมอง เพราะเราจะแก้ผิดจุด แล้วบางครั้งเราไปแก้จุดหนึ่งก็ไปกระทบอีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอฟังอย่างนี้แล้วท่านผู้ฟังน่าจะเดาออกนะฮะว่าถ้าเราปล่อยให้ปัญหา HR สะสมกันมานานๆเนี่ย เวลาแก้แน่นอนมันพันไปหมดแล้วเป็นลูกโซ่ บางทีแก้จุดหนึ่งไปกระทบอีกจุดหนึ่งนะครับ เราลองมาดูว่าปัญหาอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นจริงๆบางบริษัทเนี่ยยอมรับนะฮะผู้บริหารทาวน์ฮอลล์กันทุกปีนะครับ ตอนต้นปีบ้างกลางปีบ้างเนี่ยประกาศกร้าวด้วยความมั่นใจ ว่าองค์กรนี้บริษัทนี้ให้ความสำคัญกับการบริหารทรัพยากรบุคคลอย่างมากเลยนะ คนเนี่ยคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของบริษัทนี้ ไม่มีทางมองข้ามเป็นอย่างอื่นได้เลยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในระบบ HR ของเรา อย่างเงี้ยเขาประกาศแบบนี้เลย แต่ในทางปฏิบัติพนักงานก็แอบมาซุบซิบซุบซิบมันไม่เห็นเป็นไปตามที่นายว่าเลยนะมีอะไรบ้างล่ะครับ 1. บางองค์กรนะครับประกาศนะฮะอยากได้คนเก่งมีฝีมือ องค์กรเราเน้น talent management แต่ระบบค่าตอบแทนกลับไม่ได้ตอบตรงนั้น บางองค์กรนี่ผู้บริหารแบบไม่ยอมเลยนะครับว่าเอ้ยตอนนี้ตลาดเขาหนีไปขนาดนี้แล้ว ท่านก็ยังเชื่อว่าอัตรานี้จ่ายได้อยู่ HR หาไม่เจอเอง พอเราไปเช็คอัตราที่เขาให้จริงๆ โอ้โห มันต่ำกว่าตลาดอยู่แบบชัดเจนมากอย่างมีนัยยะเลยนะฮะ คือผมเองทำ salary survey ทุกปี เพราะฉะนั้นผมจะรู้ว่าช่วงนี้อัตราตลาดของแต่ละสายอาชีพมันอยู่ประมาณไหนบวกลบ พอมีองค์กรบอกว่าเขาเน้น talent นะ แต่ starting โอ้โห ยังไม่ถึงระดับที่ว่าเป็นมาตรฐานเลยอะแล้วแบบนี้เขาจะดึงดูด talent เข้ามาได้ยังไง ถูกไหมฮะ หรือบางองค์กรอยากให้พนักงานทำผลงานได้ดี แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีระบบในการพัฒนาให้พนักงานมีผลงานที่ดีขึ้น นะครับ มีแต่สั่งนะครับว่าอ้าวปีนี้คุณพลาดแล้วนะ ปีถัดไปอย่าลืมทำให้มันดีขึ้นนะ แค่นี้นะครับ พนักงานบอกแล้วผมจะทำไงครับพี่ เอ้า ถ้าคุณมาถามผมอย่างนี้ ผมจะจ้างคุณมาทำไม <laughs> จะตอบแบบนี้กลับไปตลอดเวลา คือบางครั้งพนักงานเองเขาไปไม่ถูกนะครับ ระบบพัฒนาก็ไม่มีอีก ดังนั้น จะมาคาดหวังให้พนักงานมีผลงานที่ดีขึ้น มันคงยาก ท่านต้องมองกลับมาตรงนี้ด้วย เราไปบ่นอย่างเดียวไปกระตุ้นอย่างเดียวให้ผลงานดีนะ อย่าลืมนะทำให้มันดีกว่านี้ดีกว่านี้ แต่เราไม่มีระบบในการพัฒนาเขาหรือทำให้เขาเก่งขึ้น เคสอย่างนี้มันเหตุไม่มีแล้วผลจะเอาแบบนั้นได้อย่างไรจริงไหมฮะ ถัดมาบางองค์กรก็บอกว่าประกาศกร้าวเหมือนกัน เราจะเน้นผลงานนะทุกอย่าง เดี๋ยวนี้เราจะต้องประเมินผลเอา KPI มาใช้ competency ชัดเจน จะเอา merit system มาใช้ แต่พอถึงเวลาประเมินจริงๆ ผู้บริหารกลับให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ผลงาน เช่น ขาดลามาสาย ผมเจอเยอะเลยนะฮะ อุตส่าห์เอา KPI อะไรต่างๆ มาใช้เนี่ยนะฮะ competency ต่างๆ มาใช้ แต่สุดท้ายแล้วก็ไปพิจารณา วันมาทำงานนะครับ attendance ขาดลามาสายของพนักงาน บางคนทะลุ KPI ผลงานดีมาก แต่ขาดงานหรือไม่อาจจะไม่ใช่ขาดงาน อาจจะดูแล้วเอ๊ะนายไม่ค่อยเห็นตัวในออฟฟิศเท่าไหร่ เพราะเขาบอกว่าออฟฟิศก็ประกาศเรื่องความยืดหยุ่นในการทำงานมีมากขึ้นนะ พนักงานก็สบายใจขึ้น แต่สุดท้ายตอนประเมินนายกลับกลายเป็นว่า <laughs> ยังคงเอาเรื่องขาดลามาสายมาผูกเขา แบบนี้มันก็มีปัญหาตามมาแน่นอน บางองค์กรบอกเรื่องผลงานครับ แต่ให้ความสำคัญกับอายุงาน แทนที่จะให้ความสำคัญกับผลงาน คือพูดอย่างทำอย่างคล้ายๆแบบนั้นนะครับ แล้วก็บางองค์กรเนี่ยไม่มีเส้นทางในการเติบโตให้กับพนักงาน ประกาศว่าอยู่กับเราท่านจะเติบโต ท่านจะโตไปพร้อมกับบริษัท บริษัทโตไปไหนท่านโตไปด้วย แต่พนักงานหันกลับมา เอ้า โตยังไง มันไม่เห็นมี Career Path ไม่เห็นมีระบบในการ development ไม่มี IDP ไม่มีเครื่องมืออะไรเลย บางองค์กรมีแต่ก็ใช้ไม่เป็นนะคือเรียกว่าทำให้มันมีขึ้นมาเพื่อให้มันมีจริงๆอะแต่สุดท้ายเอาเครื่องมือเหล่านั้นมาใช้จริงจังไหมไม่มี บางแห่ง HR ผลักดันนะครับ แต่ Line Manager กลับกลายเป็นว่าเอาเครื่องมือเหล่านั้นมาแบบทำให้มันเสร็จเสร็จไปอ่ะ เคยได้ยินคำนี้ทำให้มันเสร็จเสร็จไป HR ขอมาก็เอาสักแต่ว่าเขียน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 ไป โดยลืมมองไปว่าไอ้ที่เขียนไปเนี่ยมันคือลูกน้องตัวเองนะ HR เขาพยายามช่วยท่านแล้วนะ ให้ HR ให้ลูกน้องท่านมีโอกาสพัฒนา มีโอกาสในการก้าวหน้า แต่สุดท้ายตัว Line Manager กลับสักแต่ว่าทำแบบนี้มันก็จะมีผลในแง่ของสร้างปัญหาในการบริหารทรัพยากรบุคคลตามมาแน่นอน เห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในทุกวันนี้นะครับ แล้วถ้าเราลองนึกสิฮะว่าไอ้ปัญหาที่เมื่อกี้ผมพูดให้ฟังอ่ะ มันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ พนักงานก็จะเริ่มมองออกนะครับ ว่าจริงๆแล้วองค์กรไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการบริหารคนเหมือนอย่างที่พูดไว้เลย คนเก่งคนมีฝีมือก็เริ่มคิดที่จะลาออกดีกว่าไหม ทั้งๆที่ บางคนเขาก็บอกว่า งานมันก็โอเคนะ ทุกอย่างมันโอเค บ้านก็ใกล้กับที่ทำงาน แต่สุดท้ายเขาไม่โอเคกับสิ่งที่ผู้บริหารประกาศนะครับว่าที่นี่ให้ความสำคัญ แต่เอาเข้าจริงๆกลับไม่ให้ความสำคัญกับอะไรเลยนะฮะดังนั้นคนเก่งก็เริ่มทยอยออก พอคนเก่งทยอยออกไป การหาคนใหม่เข้ามาก็ต้องทำมากขึ้น แต่ด้วยระบบที่ไม่ดีด้วยเงินเดือนที่ไม่ยอมปรับให้แข่งขันกับตลาดได้ มันก็ยิ่งทำให้การหาคนมีคุณภาพหายากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นไหมฮะปัญหามันเริ่มพันกันแล้วนะครับ พอหายากขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องยอมลดคุณภาพของคนลงเพื่อให้ได้คนมาทำงาน พอลดคุณภาพคนลงเอาจับคนที่คุณภาพไม่ได้ตามที่เราต้องการไปพัฒนาก็พัฒนาต่อยอดไม่ได้อีก พอมีโครงการใหญ่ๆ ต้องการคนมีฝีมือ ก็เอาคนนี้มาทำก็ผลักดันไม่ออก เพราะว่าฝีมือไม่ถึง เห็นไหมฮะวนไปวนมาอยู่แบบเนี้ยทำอย่างเงี้ยถ้ามันมีปัญหาแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าประมาณสัก 4-5 ปี ท่านคิดดูสิฮะมันจะแก้ตรงไหน แก้จุดหนึ่งไปโดนอีกจุดหนึ่งมันต้องแก้ทั้งระบบ พอเราแก้ทั้งระบบไอ้เวลาที่ผ่านมา 4-5 ปี พนักงานเรียนรู้ละว่าไอ้นี่คือความเคยชินที่เขาเป็นอยู่นะ พอมีการประกาศว่าจะเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยไอ้พนักงานกลุ่มนี้ก็ละส่ำอีกทีนึงขวัญกำลังใจหายหมด เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพนักงานกลุ่มนี้ก็อาจจะทยอยลาออกอีก ดังนั้นนั่นแปลว่าบางเรื่องอาจจะต้อง set zero แล้วก็ลุยเลย เปลี่ยนใหม่ ดังนั้นผมว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าเราเริ่มเห็นประเด็นอ่ะอย่าปล่อยให้มันสะสมปัญหานะครับ พยายามหาทางแก้ไปทีละจุดตอนที่มันยังมีปัญหาไม่ได้รุนแรงนัก ไม่งั้นแล้วมันจะพัวพันแล้วก็แก้ยากมากในระบบ HR นะฮะก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ